ความต้องการของลูกค้าคืออยากให้รถมันนิ่งขึ้นและขับสนุกมากยิ่งขึ้นครับ สำหรับ Fortuner คันนี้นะครับ เป็น step load นะครับ เปลี่ยนสปริงมาแล้วจาก วาย เอส และโช้คนะครับ เป็นตัว วาย เอส Z Series ก็ถือว่าเป็นโช้คที่ดีเลยนะ คันนี้มาเลือกติดตั้งเป็นแบบเชื่อมกับเสื้อเพลาครับ ตอนนี้เราก็ประกอบตัวแขน Z-Link นะครับ แล้วก็ทำการ ทำจุดจับยึดทุกอย่างเรียบร้อยแล้วครับ เสร็จแล้วออกมาแบบนี้แหละครับ ตัวนี้เป็นแบบเชื่อมสีดำรุ่นบอลจอยครับ จะดูเนียนและกลมกลืนไปกับช่วงล่างเลยครับ เหมือนยังกับมาจากโรงงาน คันนี้นะครับ ลูกค้าบอกว่าเขาเวลาจ้ำเนินหรือจ้ำคอสะพาน การขับรถด้วยความเร็วนะครับ มันยังไม่นิ่งมากพอ วันนี้ก็เลยอยากมาติดตั้งตัว Z-Link ครับ เพื่อทำให้รถขับสนุกขึ้น ขับมั่นใจขึ้น แล้วก็สามารถจ้ำเนินจ้ำคอสะพานได้ดีขึ้นครับเมื่อติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ทรงยังหล่อเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือมี Z-Link เพิ่มขึ้นมาครับ หลังติดตั้งไปนะครับ ก็ถามลูกค้าว่าเป็นยังไงบ้างกับการติดตั้งตัว Z-Link ลูกค้าบอกว่า พี่จ้ำเนินมันมาก คอสะพานนี่โดดเอาโดดเอาเลยครับ ลงมานิ่งกริบ ใครนะครับ อยากให้รถขับสนุกขึ้น ขับดีขึ้น ปลอดภัยมากขึ้น ต้อง S T.B Power เลยครับ